สวัสดีครับ ผมเจมส์นะฮะ จาก Diamond Heart วันนี้เราอยู่ในโปรแกรม Adobe After Effects แล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาทำ motion กันนะครับ แบบ digital digital หน่อยนะครับ เป็น connection นะครับ เป็น connecting กันระหว่าง dot นะครับ ตัวจุดกับ line เป็นแบบ digital ที่ใครๆเคยเห็นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับ พอเราเข้ามานะครับ เราจะเจอหน้าตาโปรแกรมประมาณนี้นะ เราก็สร้าง composition ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ new composition นะครับผม ก็เดี๋ยวผมใช้เป็น โฟร์ เค นะครับผม ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ดหก นะครับ ยี่สิบสอง วินะฮะ กดโอเค เดี๋ยวตั้งชื่อหน่อยก็ได้ครับ แล้วแต่เราจะตั้งนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเริ่มต้นกันเลยนะครับ เราจะสร้างจุดนะครับขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราสามารถคลิกสร้าง shape แบบนี้ก็ได้นะครับ คลิกขวา new แล้วก็ shape layer นะครับ ซึ่งมันจะยังไม่มีอะไรเนาะ เราก็กดที่ add ตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็น ellipse นะฮะ นี่เราจะมีวงกลมแล้ว ซึ่ง ellipse นะ ตรงนี้นะ ellipse ผ่านนะ เราสามารถขยาย scale size ซึ่งเดี๋ยวผมเอาสัก หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วกันนะครับ จะได้เข้าจำง่าย แล้วก็ add นะครับ add fill นะครับ เป็น color ไป แล้วก็เลือกสีได้เลย ซึ่งเดี๋ยวเราเอาเป็นสีแบบอันนี้แล้วกันนะครับ ฟ้าหน่อยโอเคครับ เราก็ตั้งชื่อมันนะครับ เช่น เราก็เลือกที่ layer กด enter ทีหนึ่งนะครับ เราก็ใส่ชื่อเป็น main dot แล้วกันครับ นี่เป็น dot หลักของเรานะ นี่ประมาณนี้ step ต่อไปนะครับ เราก็สร้างเส้นขึ้นมาเนาะ เส้น connect ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองคิด animation ก่อนว่าจะเป็นยังไง คือ dot มันจะเด้งออกมาปุ๊บ แล้วก็มันก็แตกออกเป็นเส้นต่างๆออกมานะครับ เราก็สามารถเลือกอ่าคลิกได้เลยนะครับ เราก็อาจจะคลิกเส้นประมาณที่เราอยากได้เนาะ เราเอาเราไม่เอา fill นะครับ เราก็ปิดคลิกที่ fill แล้วก็ปิดสีไปเนาะ อ่า ประมาณนี้ อันนี้เป็นเส้นที่หนึ่งก็ได้นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น line ศูนย์หนึ่ง นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมทำตัว line แรกก่อนแล้วกันนะฮะ เราจะใช้ตัว อ่า ไอตัว plugin ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า create new from path นะครับ ซึ่งเป็น plugin ฟรีนะ มากับโปรแกรมนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสนะครับผม มีนะครับ มีทุกคนเลย ก็กดคลิก create new from path นี้ขึ้นมาเนาะ มันจะมี plugin ขึ้นมานะฮะ ซึ่งเรานะครับไปที่ตัวเส้นของเราเนาะ เส้นนี้ครับ เราคลิกเปิดออกไปนะครับ ไปที่ contents แล้วก็ shape นะฮะ ที่เราสร้างขึ้นก็คือที่เราวาดเป็นเส้นเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ เลือก path ตัวนี้นะฮะ ในตัว plugin ตัวนี้นะครับ มันจะมี point follow null null follow point แล้วก็ track path นะฮะ ซึ่งเราจะใช้ตัว point follow null นะครับ เขาจะสร้าง null object ขึ้นมาตามจุดต่างๆ และให้จุดต่างๆนะครับ เคลื่อนที่ตาม null ของเรานั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็ตรงข้ามกันนะ เขาจะสร้าง null ขึ้นมาตาม point และ track path นะครับ จะเป็นการวิ่งตามเส้นผ่านเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เราจะใช้ point follow null นะ คลิก นี่ครับ เขาก็จะสร้าง null ขึ้นมานะครับ ตามจุดต่างๆ ต่างๆนะครับผม ซึ่งถ้าเราลองเลื่อนที่ null เนี่ย เห็นไหมครับ เส้นมันก็จะตามเราไป เห็นไหมฮะ เราก็จะได้ null มาทั้งหมดเลย ตามที่เราเขียนไว้เนาะ ซึ่งอันนี้เป็นตัว main ก่อน ยัง ยังไม่อะไรนะ ซึ่งเดี๋ยวเรา duplicate ขึ้นมาก็ได้ครับ เป็น dot สองเนี่ยนะ เราก็อาจจะเล็กๆหน่อย ไปที่ตัว P นะครับ position เนาะ เราอยากให้เขาไปอยู่ที่ null ตัวนี้นะฮะ เราก็เลือกที่ตัวนี้ใช่ไหมครับ อ่า null ตัวนี้ตัวไหน ตัวสุดท้ายนะ ตัวนี้นะครับ เราลาก parent and and link ตรงนี้นะครับ ไปที่ตัว null สุดท้ายกดชิปค้างไว้นะฮะ ปุ๊บ นี่ครับ เขาจะไปอยู่นู่นแล้ว อย่างนี้ครับ เราก็ทำการใส่จุดทั้งหมดนะครับ เราอาจจะเล็กหน่อยก็ได้โอเค ได้ประมาณนี้แล้วเราก็อาจจะสเกลมันหน่อยก็ได้ ก็สเกลดูนะฮะ จะเล็กใหญ่เล็กใหญ่สลับกันไปได้นะ โอเค พอเราได้แล้วนะครับ เราก็จะได้จุดต่างๆมาแบบนี้นะฮะ เราอาจจะปรับแต่งดูก็ได้นะครับ ว่าจะเอาแบบไหนเนาะ โอเคครับ เราก็จะได้แล้ว อันนี้อาจจะอยู่ใกล้ๆกับตัวนี้ก็ได้นะฮะคอนเซปต์จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะตกแต่งเพิ่มนะ คนก็ปรับแต่งกันได้เลยนะครับ ตามสบาย โอเคครับ พอเราจัดจัดจัด scene จัดช็อตตามที่เราต้องการแล้วนะ เราก็ปิดตัวนี้ไปได้เลยนะ เราไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็ตอนนี้นะครับ layer เราเยอะมากนะฮะ เราจะ animate ผ่านตัวผ่าตัวนี้เนาะ เพราะงั้นเราจะปิดจุดพวกนี้ครับออกไป แล้วก็ ตัว line ตัวเส้นเรานะ ตรงนี้เอาไปไว้ด้านล่างนะครับผม นี่ครับจะมี line หนึ่งกับ line สองซึ่งเดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อนะฮะ เป็น line ศูนย์สองนะฮะ ผมอาจจะเปลี่ยนสีเส้นนะครับ เป็นอ๋อเส้นสีเดียวกันเลยไหม แบบนี้นะฮะ โอเค ตอนนี้นะครับเราจะได้จุดและก็เส้นมานะ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยปรับแต่งทีนะ บางบางอันมันยังไม่ พอดีนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คร่าวๆให้ให้เข้าใจคอนเซปต์นะ อ่า ต่อไปนะครับเราจะทำการซ่อน layer นะ เพราะว่า อ่า จุดนะครับ จุดเราจะไม่ใช้ เราให้คลิกตรงนี้ครับ ตัว shy นะฮะ แปลว่าขี้อายนะครับ ที่มันก็จะซ่อนๆแบบนี้นะ <laughs> น้องก็จะซ่อนนะ แล้วก็ด้านล่างนะฮะ ก็ตัวจุดเหมือนกันนะ แต่ว่าเอา main main dot ไปนะ main dot เราจะไม่ แล้วก็กดคลิกตรงนี้นะครับ เป็น shy นะ โอเคครับ ต่อไปเราก็ พอเราเลือกเสร็จใช่ไหมครับ เราก็ทำการกด เอฟ สี่ นะครับ เปลี่ยนโหมดมาตรงนี้นะ เราก็กดปุ่มนี้ครับ ปุ่ม hide ตัว shy layer ไปนะครับ มันก็จะ นี่ครับ layer ก็จะน้อยลงมา กด เอฟ สี่ นะ ถ้าจะกลับมามาโหมดเดิมตรงนี้ได้ พอเราซ่อนแล้ว แล้วคือตอนนี้เราจะ animate แค่ตัว ตัว dot นะ อ่า ตัวตัว null null object นะฮะ สีส้มของเรานี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่ม animation กันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ animation สัก สักหกวิแล้วกัน ผมกดมาที่ตัวหกวิแล้วแล้วก็กดตัว N นะครับ ปิด เดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะฮะว่าจะเอาไงดี Main Object เราอยู่บนสุดเลยนะ เราจะได้บังทุกอย่างนะฮะ เดี๋ยวผมจะคลิกตัวนี้ถ้าเรายังไม่ไม่อยากเห็นพวกเส้นพวกอะไรนะฮะ กดตัว S นะฮะ Scale นะ เดี๋ยว Animation เป็น ตัวเด้งขึ้นมาเนาะปุ๊บขึ้นมา ก็ศูนย์นะครับ ก็จะได้ keyframe ศูนย์ขึ้นมานะปุ๊บตัวนี้นะ เดี๋ยวตัวอื่นเนี่ย เราอาจจะเอาไว้ขึ้นทีหลังนะครับ กด ถ้าเราอยากเปิดตัวชายขึ้นมาเราก็กดอันนี้ออกเนาะเนี่ย ซึ่งเดี๋ยว dot dot พวกนี้นะฮะ เราจะไปไว้ข้างหลังเลย เลื่อนไปอย่างนี้เลยนะฮะ ประมาณว่าช็อตแรกเรายังไม่ขึ้นเนาะ เลื่อนเหมือนกันนะ จริงๆเลื่อนไปหมดก็ได้นะ พวกนอนพวกอะไรพวกนี้ ให้มันอยู่เท่าๆกันนะครับ Main dot ของเรานะ เดี๋ยวเอาไว้ข้างบนสุดเลย กดตัว U นะครับ โชว์ keyframe ขึ้นมานะครับ ปุ๊บ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรา ปุ๊บ เด้งขึ้นมาอย่างนี้ก่อนเนาะ ปุ๊บ อาจจะเลื่อนนิดหน่อย กด อ่า เอฟ เก้า นะครับ แล้วก็ไปกด motion blur ด้วยก็ได้นะ ทุก อ่า Control A นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มแรก motion blur blur ทั้งหมดเลยครับ <laughs> ก็เลือก keyframe นะฮะ แล้วก็ไปที่ Graph Editor เนาะ เราอยากให้เขา animate ยังไงดี เราก็ปรับแต่งได้นะฮะ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ นี่นะ เราลองลองดู ปุ๊บ อย่างนี้นะ ปุ๊บ นี่นะ เราเรา <laughs> ใส่ซาวเองด้วยนะ ปุ๊บ ขึ้นมานะ แป๊บหนึ่ง ทิ้งไว้ ปุ๊บ ทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง สัก สักประมาณนี้ครับ keyframe ซ้ำไว้ ปุ๊บ แล้วก็ทำการ ปุ๊บ ขึ้นมานะครับ ใหญ่ขึ้นนิดนึง ฮึบ ประมาณนี้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วกันครับ แล้วก็กลับลงไปข้างล่างอย่างนี้นะ กด copy นะ เหมือนเดิมก็ได้ครับ นี่นะฮะ เราก็ทำการปรับแต่งเขานะครับ เอฟ เก้า นะฮะ เราอาจจะให้เป็นยังไงดี ด้านนี้ครับ ดึงด้านนี้ อย่างนี้นะฮะ เอาเป็นตรงนี้ครับ เอาออก ตรงกลางให้ช้านะ ผม ผมดึงตรงกลางให้มันช้าลงนะครับ เราลองดูนะ อู้ นี่นะได้ไหมครับ อู้ ชุบ นี่นะ อู้ อ่า ตัวสุดท้ายนี่ผมอาจจะให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งก็ได้ ประมาณนี้ ซึ่งตอนจังหวะที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ย วูบเนี่ยนะครับ เราจะทำการโชว์พวกนี้ออกมาให้หมดเลย อู้ นี่นะฮะ เหมือนแบบเด้งขึ้นมาฟูบแล้วทุกคนก็โผล่มาเต็มไปหมดเลยเนี่ย ดีไหม นี่นะครับ ซึ่งเราจะเริ่ม เราซ่อนไปก่อนนะครับ เราจะเริ่ม keyframe ของ null object นะฮะ โดยกดตัว P นะครับ เราจะเล่น position นะครับ คลิกนะครับ หนึ่ง แล้วก็เลื่อนไปสัก สักประมาณนี้ครับ สักเอาให้เท่านี้ก็ได้ และคีย์ต่อไปนะครับ เราจะทำการเลื่อนให้มาอยู่ตรงกลางให้หมดเลย นี่ครับ เลื่อนเข้าไปนะครับ นี่ครับ เราเลือก ทั้งหมดเลยนะครับ เปลี่ยนเป็น composition นะ ก็เลื่อนให้มันอยู่ ให้อยู่ตรงกลางนะครับ คือให้อยู่ข้างหลังปุ่ม main dot ของเรานะ มีตัวหนึ่งไม่อยู่ครับ <laughs> เราเลื่อนไปให้หมดนะฮะ ก็ อาจจะไม่ต้องตรงกันเป๊ะเนาะ เพราะว่าตอน animation ออกมามันก็จะได้มี กลิ่นอายของความไม่ไม่ perfect นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมหาตัวจุดนี้ก่อนนะครับ เปิดตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ เราหาจุด หาจุดตัวนี้ครับ มันคือตัวไหน นอสิบห้านะครับ ไอ้นี่ครับ อ่า ตัวตามนอสิบห้าตัวนี้ฮะ ซึ่งเราลบไปก็ได้ครับ เพราะว่ามันน่าจะทำเกินครับ ทำเกินมา โอเค เราก็จะไปได้อย่างนี้ครับ ปุ๊บ นี่ครับ กระจายออกมานะฮะ เราซ่อนเหมือนเดิม กระจายออกมา ฟุ๊บ อย่างนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวจังหวะเดี๋ยวเราค่อยปรับเนาะ ใจเย็นๆนะครับทุกคน อ่า เดี๋ยวนะ ปุ๊บ อ่า กด อ่า เอาน้องออกมาทั้งหมดก่อนนะ แล้วก็ทุกคนนะครับ อ่า เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็กด อ่า ตัว Open Basket นะฮะ นี่ ให้มันเริ่มตรงนี้ครับ พอเริ่มไปฟุ๊บออกมานะครับ ให้จังหวะ จังหวะ keyframe น่าจะอยู่ตรง ให้มันตรงกันเนาะ ปึ๊บ ตรงนี้นะ อ่ะ ซ่อนไปอีกครับ จังหวะก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ฟุ๊บ อย่างเงี้ย กด เอฟ เก้า นะฮะ Easy Ease นะครับ หรือคลิกขวา Keyframe Assistant แล้วก็ Easy Ease ก็ได้นะ แล้วไปที่ อ่า Graph Edit Animation เลื่อนไปนะครับ อ่า น่าจะ ช้าตอนท้ายแล้วก็เร็วตอนตอนเริ่มต้นนะ ประมาณนี้ โอ้โห นี่ ดีไหม เราเดี๋ยวเราลองดูนะ ว่าอาจจะเร็วไป ปุ๊บ นี่นะฮะ น่าจะเลื่อนเอานี้ออกไปเนาะ กดกลับไปอันนี้นะ แล้วก็จะเลื่อนออกไปหน่อย นี่นะครับ ก็เลื่อนให้เท่า keyframe สุดท้ายแล้วก็ได้นะ แล้วเราก็ลองเช็ค Animate ดูนะฟูนี่นะฟูนี่ เราก็จะได้ animation ประมาณนี้เนาะปุ๊บ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำขยายไปอีกหน่อยหนึ่งสักเจ็ดวิก็ได้ ให้น้องลอยมาพักพักพักหนึ่งฟูบแล้วก็ กลับนะครับ animation นะครับ เราก็แค่ Copy ตัวนี้เนาะ Copy Ctrl C นะครับ แล้วก็ Ctrl V คลิกขวานะครับ Keyframe Assistant Time Revert Keyframe นะฮะ และทุกคนนะครับเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เราจะทำการ Copy ระวาง ทั้งหมดเลยนะ พอเรา Copy Keyframe ทั้งหมดล่ะเราก็เลือกทั้งหมดนะ Keyframe ทั้งหมดเหมือนเดิมนะฮะ คลิกขวา Keyframe Assistant นะ แล้วก็ Time Revert Keyframe นะครับ Keyframe เราจะทำการ revert นะปุ๊บ เราก็จะได้ปุ๊บออกมานะฮะเป็น digital แล้วเราก็ปุ๊บเข้าไปนะฮะ ซึ่งพอตอนเข้าไปเนี่ยมันก็จะหายไปเลยนะครับ กดเอาน้องๆนะทุกคนออกมาเลือกทั้งหมดเลยนะครับ line ด้วย ที่ keyframe สุดท้ายนี่เนาะเรากด alternate ค้างไว้แล้วก็กดอ่าตัว rolling นะครับอ่า close bracket นะปึ๊บมันก็จะทำการตัดออกไปอย่างนี้นะฮะ เราอาจจะปรับแต่งเลื่อนออกไปนิดนึงนะครับ เพื่อว่า จะทำการ delay animation กันนะ ปุ๊บก็ไปนะ ต่อไปเราจะเพิ่มความน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราซ่อนเหมือนเดิม โดยการ random ความ speed ของมันนะฮะ เราก็อาจจะเลื่อนไปหน่อย เลื่อนเข้าเลื่อนออกอย่างนี้นะฮะ เอาไว้ที่เดิมบ้างอะไรต่างๆนะ random ครับ เรา random ด้วยด้วยตาเลยครับ มือเปล่าผมเลยนะฮะ ก็มีพร้อมกันบ้าง มีช้ากว่ากันเร็วกว่ากันนะครับ เราก็เลื่อนได้เลยนี่ random ฮะ เนี่ยอันสุดท้ายเลยก็ได้ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ animation ที่น่าสนใจขึ้นปุ๊บนี่ เรียบร้อย แค่นี้เองครับ ง่ายไหม <laughs> นี่นะฮะ ปุ๊บนี่ครับ เราก็จะได้ ปุ๊บ อันนี้นะ ผมว่าตอนจบเรา ปุ๊บ ไม่หายไปเลยไหม อันนี้ก็หายไปเลยเป็นศูนย์เลยแล้วกันครับ แล้วก็ปิดนี่อย่างนี้ได้ไหม ปุ๊บอย่างนี้นะครับอาจจะช้าไปหน่อย นี่นะครับ ปุ๊บ นี่ สักงั้นเอาหกวิ หกวิก็ได้นะ เราก็จะได้ animation มาแล้ว นี่นะฮะ ยังนะครับ เรายังไม่จบนะครับผม เราจะมาปรับแต่ง animation เพิ่มนะ โดยการเพิ่มความน่าสนใจให้เขาอีกนะครับ เราใช้ตัว P ในการ animate นะ ตัวนี้เราจะทำการใช้ expression script นะเข้าไป โดยคลิก Alt ค้างไว้นะครับ คลิกที่ปุ่ม stopwatch พิมพ์ว่า wiggle นะฮะเขย่าหรือสั่นเนาะ ผมจะให้มัน อ่า สั่นเบาๆนะ สักหนึ่งแล้วกันครับ ความแรงสักสิบนะฮะ เดี๋ยวผมลองดูนะครับที่ตัวนี้คือตัวไหน ตัวนี้มันอยู่ข้างหลังครับ มองไม่เห็น <laughs> งั้นกดคลิกขวานะครับ เลือก copy expression only นะฮะ เมื่อกี้ เนี่ย ตรงนี้นะ position copy นะฮะ expression only ซึ่งเดี๋ยวเรามาใส่ตัวนี้ กด control V ได้เลยนะครับ เราเราเลือก layer นะนะ control V ได้เลย มันจะจำค่า position อยู่ คือผมจะเช็คว่ามันสั่นเร็วหรือช้าประมาณไหนนะ เราชอบหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมดู เดี๋ยวเราลองมาเช็คดูกันนะครับ ปุ่มนี้ นี่ครับ มันจะลอยๆ เห็นไหม มันจะสั่นๆนะ โอเคไหม อืม ถ้าโอเคนะครับ เราก็เลือกทั้งหมดเลย keyframe ทั้งหมด แล้วก็ control V นะครับ วางเข้าไป เราก็จะได้ animation มาแล้ว เดี๋ยวเช็คดู animation กันนะ ปุ๊บ ขึ้นมานะครับ ปุ๊บ แล้วก็เก็บชวับนี่นะ โอเค ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กับงานของเราดูนะครับ ปรับแต่งหรือจะทำไปขายสต็อกหรืออะไรต่างๆ ก็ก็ได้นะ ไปประยุกต์ใช้เป็นให้เป็นงานของเรา ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาตกแต่งกันเพิ่ม เช่น ผมจะสร้างอ่า layer new adjustment layer นะครับ เป็น layer ปรับแต่งนะ ซึ่งไม่ไม่มีอะไร แต่ว่าเราใส่เอฟเฟกต์ลงไปในนี้ มันจะโดนเอฟเฟกต์นะ เป็น เป็น layer เอาไว้ใส่เอฟเฟกต์นะ เราอาจจะใช้ glow นะฮะ glow ครับ เป็นเรืองแสงนะครับ เป็น อ่า เห็น เราจะเห็น dot เราเรืองแสงขึ้นมานะ เห็นไหม เราก็ปรับแต่งได้นะครับ เอาสักประมาณนี้ครับ แปดนะครับ แล้วแต่เราชอบนะ <laughs> เราก็กด duplicate นะครับ ก็อ่า control D นะ เป็น glow ที่สองขึ้นมานะครับ ซึ่งค่านี้มันจะให้ฟุ้งๆเลย ผมอยากให้มันฟุ้ง ฟุ้งเยอะๆ ใส่ไปเลย สองร้อยสามสิบ นี่ครับ เราลองเช็คดูนะ ทั้งว่าทั้งหมดแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ บางทีอาจจะเยอะไป อันนี้ สองร้อยห้าสิบ ไปเลย ส่วนไอ้ตัวเนี้ย ลองเช็คดู เปิดปิดดูครับ โอ้ ตัวนี้ไม่ต้องเอาก็ได้นะงั้นนะ งั้นก็ลบ glow อันนี้ไปนะ ใส่ glow เดียว ดีไหม นี่นะครับ ประมาณนี้ ก็ถ้าใครไม่อยากเห็น null เราก็ปิดตา null ไปได้เนาะ คือ null object เวลา render มันมันมองไม่เห็นอยู่แล้วครับ ประมาณนี้ ซึ่งอาจจะ glow เยอะไปหน่อยนะ เราสามารถปรับโหมดได้ด้วยนะ เปลี่ยนโหมดเป็นสกรีนหรืออะไรเงี้ย add ก็ได้ กดตัว T นะครับ ลด opacity ลงได้ นี่สัก สี่สิบห้า นะ ต่อไปนะ เดี๋ยวผมใส่ layer อ่า ใส่ background ดีกว่า ก็ layer new solid นะ layer นะครับ เป็น บี จี นะ ใส่ background ให้เขาหน่อย อาจจะปรับแต่งนะ อ่า จะมืดๆหน่อยครับ อาจจะใช้ อ่า gradient ramp นะ แล้วก็ปรับสีเป็นโทนแบบ digital digital เรานะ เช่นอาจจะ dark หน่อย แล้วก็กดดูดสีนะครับ แล้วก็สีนี้ก็มืด มืดตึ๊บเลย ประมาณนี้อาจจะเป็น อ่า radiant ramp นะ เป็นวงกลม จะใส่ไว้ตรงกลางเนี่ย ดึงออกไป อาจจะปรับแต่งดูนะครับ แต่ว่าอันนี้มันอาจจะเยอะไปหน่อยก็กดตัว T นะครับ ลด opacity ลงนะครับก้าวเรา ต่อไปนะครับ เราก็ทำใส่เพิ่มไปอีกนะ แต่งไปเรื่อยๆ noise ละกันนะครับ ใส่ noise เข้าไป ใส่ layer เดียวรวมกันกับอ่า glow ก็ได้นะ หรือว่าจะสร้างใหม่มาก็ได้นะครับ เป็น noise นะ ใส่เข้าไปเลย สักแปด นี่นะครับ มันก็จะเป็นจุดๆเนาะ หรือสิบห้าเอาไหม เยอะไปไหม จะแปดพอแล้วครับ ใส่น้อยเข้าไปนะฮะ เราก็จะได้ animation นะครับ เป็น dot connecting นะ เป็นแบบ digital นะฮะ ไปใช้ในงานของเราแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังอย่าลืมกด Like กด Subscribe กันด้วยนะครับ ใครอยากเรียนรู้เรื่องอะไรหรือมีคำถามเรื่องไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และสร้าง inspire ให้กับคุณครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ